สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาพร้อม Slang ใหม่ๆ เพื่อให้ทุกคนเอาไปใช้กันนะคะ แต่ว่า Slang อันนี้เป็น Slang ที่จีเนี่ยก็ใช้เองเหมือนกันเนอะแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ cringe แล้วทุกคนก็สามารถเอาไปใช้ได้กันง่ายๆเลยนะคะสำนวนแรกที่จีเอามาฝากนะคะ ก็คือสำนวนที่ว่า touch some grass เคยได้ยินไหม touch some grass มันไม่ได้แปลว่าออกไปจับหญ้าอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ touch some grass เนี่ยมันแปลว่าให้ออกไปเจอโลกข้างนอกบ้างนะ มันเป็น insult อย่างหนึ่งที่เอาไว้บอกคนว่าplease go outside, and we're implying that they're spending too much time online because when people spend too much time online, their mental being or like mentality is kind of crooked sometimes, so it's an insult. ใครที่อยากเอาไป insult หรือเอาว่าใครนะคะว่าให้ออกไปเจอโลกข้างนอกบ้างนะนี่ก็คือเอาไปใช้ได้เลย เราจะใช้ประโยคนี้ยังไงดีจีมี scenario ให้นะคะ ก็คือ when people post something very ridiculous or when people have like a super ridiculous caption that's like out of this world มันเป็นอะไรที่มันแบบบงบง logic มันไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะ simple phrase ที่ใช้ง่ายๆก็คือ you need to go touch some grass. You need to go touch some grass ก็คือออกไปเจอโลกข้างนอกบ้างนะ หรือว่า example อย่างหนึ่งที่จีคิดว่าน่าจะดีเหมือนกันก็คือสมมติเรามีเพื่อนแล้วเพื่อนก็มาบอกว่า oh, my life is so hard, my followers are decreasing อยู่ดีๆ follow ก็ลดหมดเลยคนตามหายไปไหนไม่รู้ใช่ไหมแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เลยเดินมาแล้วก็บอกว่า oh, please go touch some grass, get aligned with the reality, your followers are not everything. เพื่อนก็เลยบอกว่าออกไปเจอโลกข้างนอกบ้างนะ ชีวิตไม่ได้อยู่แต่ในโลกออนไลน์นะคะ ประโยคที่สองค่ะ Take a breather. Take a breather. If you take a breather, you have to stop what you're doing for a short time and take a rest. Take a breather ถ้าแปลเป็นไทยมันก็จะแปลง่ายๆว่าแบบพักก่อนออกไปพักก่อนอย่างเงี้ยแบบแกต้องพักนะไปพักบ้างอะไรอย่างงี้ Simple phrase ที่เป็น example ง่ายๆนะคะก็คือ you need to take a breather, seriously. You need to take a breather, seriously. หรือว่าอย่างใน scenario ที่เราแบบเห็นคนเขาแบบ simp over someone มากๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะสมมติมีเพื่อนเดินมาแล้วเพื่อนก็บอกว่า "Oh my God, have you seen how sexy Jackson is in his latest post? God, I'd love to have his children." ประโยคที่ emphasis อยู่ที่ประโยคที่สองนะคะ เราก็อาจจะตอบไปได้ว่าแบบ "Hey, that's out of pocket, bro. Go touch some grass and take a breather." อันนี้ก็คือรวบคำแรกกับคำที่สองมาด้วยกันเลยนะ ที่จริงพูดไปก็คือ "That was way out of pocket, bro. Go touch some grass and take a breather." อันนี้ก็คือแบบ oh, it's ridiculous คือแบบพูดอะไรเนี่ย แน่ใจเหรอพูดอย่างนั้นออกมา ออกไปเจอโลกข้างนอกบ้างนะ แล้วก็พักก่อนแบบ you จะไปได้ลูกเขาได้ยังไงอะไรอย่างนี้ Slang ที่ 3 ที่เอามาฝากนะก็คือ FR มันก็คือคำที่ย่อมาจากคำว่า for real.
For real ในที่นี้เนี่ยมันก็จริงๆมันแปลว่าแบบ seriously, really, honestly เนี่ยมันคือแบบมีคำถาม แต่จริงๆแล้วคำนี้เนี่ยมันก็ใช้ได้ในหลายบริบทนะคะ อาจจะอยู่ที่โทนนิดนึง เดี๋ยวเราให้ดู ถ้าถามว่า are you for real อันนี้คือแบบจริงดิ seriously อะไรเงี้ยหรือ no, for real อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เดียวๆกันก็คือ really, seriously สมมติมีเพื่อนเดินมา แล้วเพื่อนก็บอกว่า hey, my crush asked me out today, and then you reply, for real? อันนี้ก็คือเพื่อนเดินมาบอกว่า เอ้ย มีคนมาบอกชอบเราวันนี้ด้วยแหละ แล้วเราก็เลยตอบไปว่า เออ for real แบบ เฮ้ย จริงดิ ดีจัง อะไรอย่างงี้ แต่มันก็อยู่ที่โทนด้วยเหมือนกันนะ ถ้าเราปรับโทนนิดนึง เป็นแบบ เออ for real อย่างเงี้ย มันจะแปลว่า เออ จริง ไม่ได้มี question mark แล้ว มันจะแปลว่าแบบจริงเฉยๆ สมมติเพื่อนเดินมาแล้วเพื่อนก็บอกว่า oh my god, it's so cold outside, I think I'm gonna die. แล้ว you ก็เลยตอบไปว่า yeah, for real แบบเออจริงแบบเห็นด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ อันนั้นก็คือสำนวนที่ว่า for real หรือว่าใช้ง่ายๆ สั้นๆว่า FR นั่นเอง Slang ที่ 4 ที่เอามาฝากวันนี้นะคะ ก็คือ caught in 4K. Caught in 4K ก็คือ you got caught red-handed, you got caught in high definition. 4K คืออะไรที่มันเป็น high definition ใช่ไหม Caught red-handed ก็คือเขาเรียกว่าอะไร โดนจับได้คาหนังคาเขา แล้วก็มี evidence มา provide ด้วยนะว่า oh, you got caught in 4K. Phrase ที่เราใช้กันง่ายๆ ก็คือ I saw you do it and I have evidence, you got caught in 4K. ก็คือเออเนี่ยเรามี evidence นะ เรามีหลักฐานนะว่า you แบบทำผิดอย่างนี้นะ you got caught in 4K ก็คือแบบเออโดนจับได้คาหนังคาเขาเลยแหละ แบบน่าจะหนีไม่ได้แล้ว ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเพื่อนคุยกันสองคน คนที่หนึ่งเดินมาก็แบบ Hey, have you heard about him? He got caught stealing and he didn't even wear a mask. คือแบบเฮ้ย ได้ข่าวนั้นป้าว่าแบบมีคนไปขโมยของแล้วก็ไม่ได้ใส่แมสอะไรอย่างนี้เลย you ก็อาจจะตอบเพื่อนไปว่า Damn, he really got caught in 4K ก็คือแบบเออว่าโดนจับได้คาหนังคาเขาเลยแบบ oh, shake my head ฉลาดหรือเปล่าไม่ใส่แมสอะไรอย่างนี้ หรือว่าอีก scenario หนึ่งนะคะ ก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งเขาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาแบบ oh my god, this girl is so hot, but then his girlfriend just walked past. อยู่ดีแฟนผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามา แฟนเพื่อนคนนั้นเดินเข้ามา แล้วเพื่อนคนที่สองก็อาจจะพูดว่า oops, looks like someone got caught in 4K. ดูเหมือนว่าเออบางคนจะโดนจับได้คาหนังคาเขาแล้วล่ะเออไปเคลียร์ปัญหาเองแล้วกันนะ อันนี้ก็คือสำนวน caught in 4K นะคะ สำนวนที่ 5 ที่เรามาฝากวันนี้ค่ะ ก็คือ no tea no shade. No tea no shade รู้สึกว่าเราเคยอธิบายคำว่า no tea ไปแล้วใน EP แบบ slang Gen Z สมัยปีก่อนนะคะคำนี้ phrase นี้ที่พูดว่า no tea no shade เนี่ย มันก็คล้ายๆกับ phrase ที่ว่า no offense มันคือประมาณว่าแบบไม่ได้จะว่านะ ไม่ได้อยากจะเมานะ แต่ว่าเออเขาบอกว่า the meaning of no tea no shade is similar to I'm not trying to come for you or offend you, but this is what the reality is like. ก็คือแบบเออไม่ได้จะว่าแต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย phrase ที่เราใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นประมาณว่า Girl, no tea, no shade, but you need to fix your hair. คือไม่ได้จะว่านะ แต่ว่าเออไปแบบตัดผมหน่อยไหมทำผมหน่อยไหมอะไรอย่างงี้ หรือว่า No tea, no shade, but who would do something like that? ไม่ได้อยากจะเมาส์นะ แต่แบบใครจะทำอย่างนั้นวะ เออ สมมติเราไปเจอคนที่เขาทำตัวแปลกๆ ก็จะแบบ No tea, no shade, but who would do something like that? หรือยกตัวอย่างอีกอันนึงก็คือแบบเพื่อนเมาส์กันคุยกัน แล้วเขาก็แบบ Oh my gosh, she looks so busted ก็คือแบบเฮ้ยทำไมเขาดูโทรมทำไมเขาดูแบบเออทำไมดูเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเราก็อาจจะตอบเพื่อนว่า Yeah, no tea, no shade ก็คือเออจริงเห็นด้วยแล้วก็แบบเออแต่เราไม่ได้อยากเมาไม่ได้จะ throw เขา under the bus ไม่ได้จะ throw shade ไม่ได้จะอะไรเขานะ แต่ว่าเออเห็นด้วยจริงๆ สำนวนที่ 6 ที่เรามาฝากวันนี้ค่ะ ก็คือคำว่า thirsty. Thirsty is something that is really hard to explain when we're like in a Thai cultural context. คือจริงๆแล้ว thirsty เนี่ยมันเป็น synonym for feeling or being horny or being too eager to get something. เราจะโฟกัสที่แบบ too eager to get something แล้วกัน มันแบบ to the point to like desperation เลย บางคนก็จะดู desperate มากที่เขาอยากได้อะไรใช่ปะเขาก็จะแบบเออ too thirsty for it อย่างนี้ก็ได้ เราอธิบายไงดี <laughs> ถ้าคำไทยเนี่ย thirsty เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเขาเรียกอะไร ถ้าเรา horny เราก็จะแบบมีอารมณ์ใช่ไหม แต่ถ้า thirsty as in like you want something really much ก็คือแบบเราจะดูแบบโอ้ยอยากได้มากเกินเบอร์อะไรเงี้ย ดูแบบดูออกอาการเกินไปอะไรเงี้ย เก็บอาการหน่อยไหมเอออะไรเงี้ย ถ้าเราหาว่าคนแบบ oh damn, you're so thirsty ก็คือแบบพูดประมาณว่าเก็บอาการหน่อยเว้ย แบบเก็บทรงหน่อย เหมือนเก็บทรงไม่อยู่แล้วนะ เก็บทรงหน่อยอะไรอย่างงี้ เรายกตัวอย่างยังไงดี จีว่ายกตัวอย่างนี้ดีกว่า จีไปเจอวิดีโอของ Eric Nam นะคะ ก็คือจะเป็นวิดีโอที่ชื่อว่า Eric Nam reading thirst tweet อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วเราก็เอา example มารู้สึกว่าเป็น example ที่ดีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง thirst tweet ทั้งหลายนะคะ ที่รู้สึกว่าเออน่าสนใจดี อันแรกเขาบอกว่า Eric Nam could punch me in the face and I'd give him both my kidneys. Eric Nam เนี่ยต่อยหน้าเราได้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะแบบยกไตให้เขานะคะ อันนี้ก็คือจะ explain ประมาณว่าแบบเออ I really like Eric Nam to the point that like he can do anything for me and I'd still give him my kidneys ก็คือเราก็ยังจะยกทุกอย่างให้เขาเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าอันที่สองก็คือ I saw Eric Nam in a good light earlier and choked my spit. เราเนี่ยเห็น Eric เราเห็นรูปภาพ Eric Nam ที่เขาแบบเออดูฮอตมากดูดีมากแล้วแบบอยู่ดีก็แบบสำลักน้ำลายเลยอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเขาก็พูดอีกว่า "Damn papi, you thick." ก็คือแบบ oh my god, papi <laughs> papi อารมณ์คล้ายๆ daddy เหมือนกันเนาะ you thick thick ในที่นี้ก็คือแบบดูแบบกล้ามแน่นอะไรอย่างงี้ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง thirst tweet นะทุกคนไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ทุกคนจะสามารถใช้ได้นะคะ แต่ถ้าแบบอยากเล่นสนุกสนุกเอาไปแบบ post thirst tweet อะไรอย่างงี้ง่ายๆ ก็คือแบบเออเอาไปใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ tag Eric Nam แล้วก็บอกว่า step on me. Step on me ก็คือแบบเหยียบฉันเลยอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆแล้ว step on me ก็คือแบบ when you เขาเรียกว่าอะไร When you honor someone so much that they have the power and the influence over you and then you're just like, oh, step on me already อะไรอย่างงี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง thirst tweet ทั้งหลายนะคะ ที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ถ้าอยากเล่นสนุกสนุกเนาะแต่ว่า please be cautious when you're posting like tweets like this. แล้วก็อีกคำหนึ่งที่มีคำว่า thirst เหมือนกันก็คือคำว่า thirst trap นั่นเองนะคะ thirst trap เนี่ยเราจะใช้เวลาเราเห็นคนโพสต์รูปภาพที่มันแบบprovocative นิดนึง แล้วเราอยากจะพูดถึงมัน ก็คือเราจะไม่ได้คอมเมนต์คำว่า thirst trap นะ แต่ว่าเราจะแบบรู้สึกว่าwhy are they posting thirst trap อะไรอย่างนี้แทนนะคะ ยกตัวอย่างประโยคก็คือ this girl be posting thirst trap all over social media อะไรเงี้ย ก็คือเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้โพสต์รูปภาพที่มัน provocative เหลือเกินอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแซวนิดนึงว่าแบบมันเป็น thirst trap หรือเปล่า หรือว่าเป็นวิธีการแบบล่อให้คนเข้ามาดูอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะสำนวนสุดท้ายค่ะ สแลงสุดท้ายที่เรามาฝากวันนี้ก็คือคำว่า ghosted ghost เนี่ยแปลว่าผีใช่ไหม แต่ว่าถ้าใครเนี่ยโดน ghosted ก็คือ verb เนี่ยมันจะแปลว่าโดนเทนั่นเองค่ะ หรือว่าเราจะใช้เป็น ghost อะไรอย่างงี้ก็ได้ก็คือเทเขานั่นเองนะคะ Ghosted is when someone stops talking to you for all of a sudden and leaves you wondering what you have done wrong. ก็คือเวลาที่สมมติเราคุยกับใครอยู่อย่างดีเลยนะ คุยกันแบบเป็นคนคุยสนุกสนุกแล้วอยู่ดีอ่ะเขาก็อ่านไลน์ไม่ตอบหายไปเลย อันนั้นก็คือ ghosted เรียบร้อยนะคะ ก็คือหายเหมือนผีไปเลยค่ะ phrase ที่เราสามารถเอาไปใช้กันได้ ยกตัวอย่างเช่น so she ghosted me and I never heard of her again ก็คือไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าแบบเราคุยกับคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยู่ใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็หายไปเลย ก็คือ she ghosted me and I never heard of her again ก็คืออยู่ดีผู้หญิงคนนี้หายไปเลย เราเทเราไปเลย แล้วก็ไม่เคยคุยกันอีกเลยนะคะ หรือว่าเราเอาไปบ่นกับเพื่อนก็ได้ว่าแบบ why he gotta ghost me like that? Why he gotta ghost me like that? อันนี้จะแบบ grammar ผิดนิดนึง แต่เรารู้สึกว่าใช้แล้วมันได้ feel มากกว่านะคะ แปลว่าทำไมเขาต้องเทเราอย่างนั้นด้วยวะ เราทำอะไรผิด ทำไมเขาต้องเทเราอย่างนั้นด้วย Why he gotta ghost me like that? หรือถ้าใครอยากเอาไปทำวิดีโอ TikTok อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะที่เป็นแบบ POV อย่างเงี้ยก็อาจจะเขียนแคปชั่นประมาณว่า when you start develop feelings for someone but you don't want to be in a relationship, so you ghost them. ก็คือเป็น point of view ประมาณว่าแบบเวลาเราเริ่มจะแบบหลงรักใครแล้ว แต่ว่า you เนี่ยไม่ได้อยากมีแฟนไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์อะไรใช่ปะ so you ghost them เราก็เลยเทเขาไปเลยอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็น slang สนุกสนุกเหมือนกันเนาะจีรู้สึกว่าบางทีอ่ะเราก็สมมติเราเล่นโซเชียลอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราก็จะเจอคำเนี้ยอยู่ตลอดเวลาเลยคำพวกนี้หลายๆคำเนี่ยเราก็รู้สึกว่าบางทีเราเห็นแล้วเราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะจีก็เลย collect มาแล้วเราก็มาแปลให้ฟังกันว่ามันแปลว่าอะไรเผื่อคนอื่นจะเอาไปใช้กันได้สนุกสนุกนะ แต่ว่าก็ ลองดูบริบทด้วยคือคำพวกเนี้ยไม่เราไม่สามารถจะเอาไปใช้ได้กับทุกๆคนนะคะบางทีบางคำหรือว่าบาง phrase เนี่ยมันก็เป็น insult ที่แรงอยู่เหมือนกันนะก็แนะนำว่าให้เอาไปใช้กับคนที่เราสนิทใจด้วยมากกว่าจะดีกว่านะคะอย่างเช่นแบบคำว่าแบบเออ touch some grass หรือว่าแบบ thirsty อะไรเงี้ยบางทีมันก็มี negative connotation ได้เหมือนกันถ้าเราไปพูดกับคนที่เราไม่ได้สนิทแล้วเขา feel offended อันนี้ก็อาจจะเกิดเรื่องขึ้นได้นะคะก็นั่นแหละค่ะวันนี้ก็มาแนะนำ7 slang ที่รู้สึกว่าทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้โดยที่มันไม่ cringe นะคะก็ลองเอาไปใช้กันดูหรือว่าถ้าใครอยากลองฝึกใช้เนี่ยก็เขียนไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ